ดูว่าพี่ยาทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากะปิไปเพิ่มพลัง นี่ เตรียมกะปิไป จะตักจอกแหนกัน ทำอะไรจ๊ะ <laughs>
จ้า
เหนื่อยไหมจ๊ะ
จ้าอยู่
อ่าเพิ่มพลัง เพิ่มพลัง
เอาอะไรมาให้
กะปิปูนา
โอ้โหพลังเหนื่อยๆจะมีพลังเลยเนี่ย
อ่ะ
กะปิ
อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะ อือหือหอม
ไหนดูสิ อืม น้ำลายแตก
หอมกะปิปูนา
อ่ะ
กินกับของเปรี้ยวๆ
จะได้หายเหนื่อย
เนี่ย อือหือนี่กะปิปูนาดูนะดูเนื้อ
จะได้หายเหนื่อยนะจ๊ะ
มันไม่เค็มมาก
อืม
เปรี้ยวไปเนี่ย
ไม่
ไม่อ่ะ
ไม่รู้ <laughs> เอา
เปรี้ยวมาก
ไป